นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ได้อยู่ใน รูป skin เท่ๆเหมือนของผมนะครับ ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาใช้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาสอนการ ไม่ใช่นะครับ จะมาสอนการทำเอา skin
ขี้ตุ่นนะครับ
เท่ๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิป นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ว่า skin นะครับ skin แล้วก็เขียนพิมพ์ว่า
MPPSOMRKAA
M F O R นะครับ F O R นะครับ แล้วพิมพ์ว่า Minecraft นะครับ แล้วก็ตามด้วยพิมพ์ว่า ชื่อนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อนะครับเอา พิมพ์ผิด นะครับ ชื่อว่ามอส ผมมี skin ชื่อว่ามอสตั
เขียนว่า M
นนะครับ เอ็มบ้าเลยละเชล มอสตันนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชม กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็จะเห็น skin เท่ๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่รูปเลยครับ นะครับ นี่ครับมันจะเป็นรูปเท่ๆอย่างนี้เลยครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็เอาดาวน์โหลดมาจาก ผมจะมาสอนการดาวน์โหลด skin อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชม กดค้างที่รูปก็ได้นะครับ หรือว่ากดตรงไอ้นั่นเนี่ย ไอ้สี่สามรูปนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด เดี๋ยวตรงนะครับ กดเข้าไปที่อะไรไม่ใช่ ลองทำกันได้นะไม่ง่ายไม่ยาก เอ้ยไม่ยากด้วยนะครับ ก็พิมพ์แค่นั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ เดี๋ยวผมขอดูรูปไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เผื่อจะเจอนะครับ ก็ ถ้าใครชอบรูปเจ๋งๆรูปใหม่ๆอย่างนี้ก็ให้ท่านผู้ชม กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดดูได้เลยนะครับ เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผม เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวดูกันถ้าทิ้งลิงก์ได้ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย่ โยใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ติดตามด้วย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ